เขาท้าให้แสดงความเป็นเจ้าของต่อสานก นี่ เพราะเธอน่ะเป็นทาสเป็นสัตว์เลี้ยงของฉัน ห้ามเป็นของใครทั้งนั้น เข้าใจไหม ขอปิดไมค์แป๊บเซเว่นโทรมา <laughs> เซเว่นโทรมาแป๊บนึงแป๊บนึงขอปิดไมค์ก่อน <laughs> เซเว่นโทรมา เซเว่นโทรมา <laughs> ว่าแล้วว่าต้องโทร คนส่งหน้าใหม่เนี่ยเลยเขาไม่รู้ว่าศาลเจ้าฉันอยู่ไหนอะ เซเว่นโทรมาเฉยเลยโหลครับอยู่ไหนครับ อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอครับ <laughs> ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวถึงก็โทรไปนะครับ <laughs> ไม่ต้องโทรได้ไหมคะ พี่ไม่ต้องโทรตอนนี้ได้ไหมหนูทำงานอยู่ เซเว่นโทรมาเฉยเลย อุ้ย ก่อนหน้านี้มีคนในไลฟ์สมาชิกขอให้ทำแบบนี้ <coughs> นี่กนี่กนี่มันเป็นคำพูดน่ารักหรือเปล่านะ มันใช่คำพูดสำหรับ อ่ำอะไรที่ดูน่ารักไหมอ่ะนี่กนี่กนี่